มาเริ่มเซตแรกนะคะที่ ยี่สิบแปด คำ
บุฟเฟ่นะฮะ เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นนะฮะ ซัดอูนิก่อนเลย จัดไปมา
มาเพิ่ม
อืมมา
ว้าว
มา เฮ้ยคือบอกว่าอลังการงานสร้างสองชั่วโมงนะฮะ กินไปเลย เฉลี่ยเป็นเงินไทยผู้ชายเกือบพันห้าแต่คุ้ม
ของผู้หญิงประมาณพันหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็สามารถแบบว่า
อืม
เอาแบบ all you can eat ที่เป็น drink เพิ่มได้ด้วย
ใช่ อืม
เราจะพาทุกคนมากินนะคะ เป็นบุฟเฟ่ซูชิ
ใช่ครับ
ผู้ชายจะ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เยน ผู้หญิง สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน และเด็กคือ สองพัน นะคะ ร้านนี้คิซึนะซูชิ
ถูกต้อง
ร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เรามากินสา
สาขานี้ตรงก็ซิล่าเลย
สาขาชินจูกุ
ใช่
กอซิล่านู้น
มาเข้าไปก่อนดีกว่า เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน เดี๋ยวคนเต็มร้านมา โอเค
เรากินได้ สอง ชั่วโมงนะ แล้วก็สั่งได้ที่โต๊ะเลย
ครับ
มีเมนูภาษาอังกฤษ
เขาฟิกนะฮะว่าสั่งได้ครั้งละหกอย่าง สามสิบคำต่อรอบ อ่ะ มาเลือกกัน
มา เริ่มเซตแรกนะคะที่ ยี่สิบแปด คำ
บุฟเฟ่นะฮะ เท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นนะฮะ ซัดอูนิก่อนเลย จัดไป มา ลุยครับ อืม สุดมาก
แต่ที่นี่กินก็ต้องกินข้าวให้หมดด้วยนะ
อืม ใช่ ก็เหมือนจริงนะ แบ่งครึ่งไม่ได้นะ เขาไม่ให้ เขาชักเลย อืม อูนิอย่างดีอ่ะ
แล้วก็ซุป ถ้าเกิดสั่งซุปก็คือต้องกินให้หมดเหมือนกัน
อืม อืม อยากเป็น
อ่ามาเพิ่ม
อืม มา
ว้าว
มา อืม อืม
มากมาย
มา มา มา
แล้วมีอีกนะคะ
ไปสุด ไปสุด แบบนี้ แค่อูนิเนาะคุ้มแล้ว
จ้ะ
อืม
เฮ้ย หมดแล้วเหรอ
อืม อืม
ฉ่ำอยู่นะ
ฟิน
อันนี้คือบรรดาทูน่าเหรอ
อืม อืม เนื้อ ฟัตตี้ อือหือ ทูน่า ใส่วาซาบิมาให้แล้วนะฮะ
เออ ใครไม่กินวาซาบิสามารถสั่งแบบไม่ใส่วาซาบิได้นะทุกคน
อืม เฮ้ย อร่อย อือหือ
กินเร็วมาก
อืม โคตรอร่อย
อ่ะแลกจานกันนะฮะ ดูจานที่เราสั่งมาอีกจานหนึ่งนะคะ
อืม นะครับ เฮ้ย
ฉ่ำ ฉ่ำมาก
อร่อยมาก ก็จะบอกว่า กินแค่เนี้ยก็คุ้มแล้ว และนี่ปลาพวกนี้ดีมากเลยอ่ะ อือหือจักเกอร์ อย่างดีเขาชอบ อือหือ เนื้อมันดีดมากเลย
มาเด้งเหรอ
อืม อือหือ
แล้วปลาเขาไม่ได้ชิ้นเล็กนะเขาให้ปลาชิ้นใหญ่อยู่
อืม
แต่สำหรับผู้หญิงอาจจะข้าวเยอะนิดนึง
คุ้ม อือหือ อือหือคำ
นี่ ไข่ปลาวิบวับ
อืม อืม อร่อยมาก เนี่ย มันไม่ว่าเหมือนกัน
กินไปอย่าหยุด
อืมโคตรคุ้ม เนี่ยที่ปลาตัวเดียววะ ใช่
หรือว่าใช่ไหม
อืม ใช่ครับ โคตรอร่อยอ่ะโดดเต่งเลยอ่ะลุยครับ อือหือ มันกรุบกรับกรุบกรับใช่ไหม
แล้วนี่คืออะไรนะ
อืม ไข่ปลา ชอบเพราะมันกรุบกรอบมากเลยอ่ะของโปรดอ่ะ
กรึบเหรอกรึบ
มันกรึบ
อือหือได้ยินเสียงกรุบกรับ
อือหือ สวรรค์เนี่ย
ปลาหมึกเหรอ
อันนี้หอย
เอาหอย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 
หืม ร้านนี้โคตร
อืม
ปลาหมึก
อ่ะอันนี้สิปลาหมึก
อืม ไม่อันนี้เนื้อฮะ ขาวใสเหมือนเมีย
เอาเมียเทียบกับปลาหมึก
อือหือ
อ่ะหอยได้ได้
อืมจริงน้ำหอยเชลล์ คุ้มมาก อร่อยเลยครับ อืมนี่ของโปรดพี่เขา
ใช่นางงก
อืม อย่างดีอ่ะ
เดี๋ยวที่จะกินนี้สักสิบคำ ก็น่าจะคุ้มแล้ว
โห ร้านนี้นะมาตำเลยไม่ผิดหวังสุดยอดมากครับโคตรเจ๋งไม่แพงนะฮะ
รายละเอียดในแคปชั่นนะคะ
อืม